อันนี้เจ๊ป๋องซื้อให้กินวันตรุษจีนนะครับเฮงๆครับ มาดูว่าก๋วยเตี๋ยวร้านที่เจ๊ป๋องเลือกให้ จะจับ แค่ไหนฮะนี่ดูนะครับ บอกว่าไม่หมูมันก้อนใหญ่ขนาดนี้ ดูครับ <laughs> กินหมดไหมเนี่ย แล้วก็เป็นน้ำต้มยำ ซึ่งยังไงวันนี้ก็เป็นวันชิมอีกก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงกันนะครับทุกคน นี่วางนี่ก่อนแล้วก็นอกจากหมูก้อนสับแล้วยังมีแบบ น้ำหมูสับนี่ก็แบบให้แบบเต็มคาราเบลเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ โอ้ เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวดูนะครับว่า เรามานี่ฮะ ดูนะครับ ข้างในมันมีอะไรดูไหมเพื่อนๆ โหย อิส เป็นไง ไอ้เหี้ยมันคือมาม่าครับ <laughs> โอ้ เต็มไข่เค็มไข่ต้ม ไข่ต้มหรือไข่เค็ม อุ้ย ไข่ต้มครับ โอ้ เต็มคาราเบลครับเอาชามมาเล็กไปหน่อย